สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่ๆสวัสดีวันเสาร์วันเสาร์จะเหงาได้ไงฮะแล้วสวัสดีวันเสาร์วันเสาร์เรามีบอนสีสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันผมไม่เหงาแน่นอนไม่เหงาแน่นอนเนาะหลังวันหวยออกครับพี่ งวดนี้ไม่ต้องเสียใจพี่งวดหน้าเอาใหม่ครับพี่ยังมีให้แก้ตัวผมก็โดนซื้อเลยนะซื้อ38ครับพี่ซื้อ38ออก28จะโดนเลขท้าย2ตัวเท่าไหร่ก็ไม่ได้เนาะซื้อไอ้ลอตเตอรี่ได้พี่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้3ใบเรียบร้อยแดกเรียบอ่ะบอนสีสวยๆครับพี่234บารมีบอนเนาะจะส่งไปรษณีย์1ต้น2ต้น50 บาทนะครับผม3ต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997จ้าด้านหน้านี้ครับพี่ เขียวป้ายแดงสวยๆครับพี่ออกแดงอมแดงเลือดหมูนะต้นนี้ครับเทเวศนฤมิตครับพี่เทเวศนฤมิตมี2ต้นในกระถางนะกระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยจ้ะ สวยๆนี่2ต้นคู่ในกระถางครับพี่เทเวศนฤมิต150 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้ว150สวยๆเทเวศ นฤมิตจ้าใบกลมหน้าปลาคาร์ฟหน้าชมพูสวยหวานมาแล้วครับพี่เจ้าปอแก้วครับผมเจ้าปอแก้ว150 บาทจ้ะ สวยๆเลยส่วนตอนนี้น้องโวเคโนครับพี่ดำตัดแดงสวยๆด่างดีๆต้นนี้สวยๆโวเคโน200 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้วเช่นกันมาด้านข้างนี้มหาชัยอันนี้ไซส์ใหญ่เลย 5.5 นิ้วเริ่มล้นแล้วพี่นี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตเริ่มล้นแล้วมหาชัย150 บาทแล้วกันครับต้นนี้เนาะหลอดใหม่มาแล้วมหาชัย 5.5 ใหญ่ๆร้นๆจ้าส่วนต้นนี้เป็น ลูกไม้ด่างครับพี่ลูกไม้ด่างนี่เลยเริ่มมีเม็ดสีกระจายกระจายมาแล้วนะผมลูกไม้ด่าง สวยๆครับพี่โตมาสวยมากเด้อต้นนี้150 บาทแล้วกันครับผมลูกไม้ด่าง มีเม็ดสีมาแล้วสวยๆครับผม150 บาท มี ด้านนี้เขียวเหลืองเลมอนครับเขียวเหลืองเลมอนเขียวเหลืองเลมอนนี่รูปไม้ผ่าชื่อว่าเขียวเหลืองเลมอนครับผมนะสีสว่างเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆ200 บาทครับพี่เป็นลูกไม้ของทางสวนเองเด้อฝากไว้ด้วยครับผมเขียวเหลืองเลมอนสวยๆเลยและต้นนี้ครับผม พระธาตุพนมครับพี่ด่างดีๆเม็ดสีมาแล้วแจ่มๆไซส์ลง 5.5 ลงกระถาง10ได้เลยนี่เลยผมยกให้ดูครับพี่ พระธาตุพนมยังสวยเลยแล้ว200 บาทครับพระธาตุพนมต้นนี้สวยแจ่มจึ้งครับพี่อุ้มลงกระถาง8หรือ10ได้เลยไซส์ใหญ่ ต้นโตหน้าสวยพระธาตุพนมครับผม ส่วนต้นนี้ บัวสวรรค์ครับผมนี่เลยป้ายให้สวยรอดใหม่มาแล้วครับพี่บัวสวรรค์150 บาทด้านข้างจากไซส์นี้ฟอร์มนี้ป้ายแจ่มๆบัวสวรรค์150ครับพี่นี่เลยและคุ้มทรัพย์ครับผมคุ้มทรัพย์นี่เลยหน้าสวยๆครับผมหลอดใหม่มาแล้วคุ้มทรัพย์120 บาทแล้วกันครับพี่ตอนนี้120กระถาง 5.5 นิ้ว คุ้มทรัพย์จะคุ้มทรัพย์และต้นนี้ด่างสวยๆครับพี่ชื่อว่าวังพิกุลเนาะวังพิกุลด่างสวยๆเลยรอดใหม่มาและจะด่างสวยออกมาแล้วเช่นกันวังพิกุล200 บาทครับพี่ไม้ด่างสวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นชื่อว่าวังพิกุลฝากไว้ด้วยครับผม มหาราชครับพี่กระถาง 5.5 ฟูร้อนๆต้นนี้ไซส์สวยครับผม150 บาทครับพี่มหาราชต้นนี้ ถัดมากันที่ มีบัวสวรรค์เจออีกต้นอ่ะสวยสวยขึ้นอีกนะพี่สวยอีกก็ขึ้นอีกนี่จ้ะบัวสวรรค์สวยๆหลอดใหม่มาแล้วเช่นกันป้ายแจ่มๆใบกลมบักเลย150 บาทจ้ะ บัวสวรรค์ต้นที่2แล้วกันนะผมต้นที่2เนาะนี่เลยขึ้น number ใส่ number ไว้ให้ครับพี่และต้นนี้ไม้ด่างชื่อว่า พันขุนผาครับพี่นี่เลยไม้ด่างสวยๆครับผมนี่จ้ะพันขุนผาไม้ใหม่นะไม้ใหม่เลย ไม้ใหม่ครับพี่ในจำนวนในตลาดน้อยมาก300 บาทจากกระถาง 5.5 นิ้ว พันขุนผาจดชื่อกับทางสมาคมบอนสีแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ส่วนต้นนี้ศิราหุ้มทองหน้าทองครับพี่นี่เลยหน้าแผงขาพื้นใบเขียวนะด่างขาวแล้วก็ใบใหม่เปิดออกเหลืองทองครับพี่หลอดใหม่มาแล้วปูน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 ศิลาหุ้มทองต้นนี้200 บาทครับพี่โบบะโบบะเลยสวยมากครับผม มหาราชเจออีกหนึ่งต้นครับพี่นี่เลยสายสวย150 บาทต้นที่2ครับพี่เจออีกขึ้นอีกมหาราชสวยๆ150 บาทและศิลาหุ้มทองต้นนี้ออกแนวขาวชมพูครับพี่ชมพูเข้มๆเลยนะมีความ แทรกความเหลืองทองมาหน่อยๆสำหรับใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะศิลาหุ้มทอง200 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นนี้กระถาง 5.5 นิ้วเช่นกัน ศิลาหุ้มทอง ด่างสวยนี่เลยหลักไม้พันหน้าครับพี่ฉายาไม้พันหน้าศิลาหุ้มทองนะหลากสีสันต้นนี้ สายพระเนตรครับพี่เริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วเริ่มกัดสีมาแล้วเริ่มกัดสีมาแล้วน้อยๆกระถาง 5.5 ครับพี่ต้นนี้สายพระเนตรเอาไปปั้นกันต่อนี่เลย150 บาทแล้วกันจากต้นนี้สายพระเนตรกระถาง 5.5 นิ้วครับผม150 บาทอ่ะ มาทางด้านนี้มี ปั๊บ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 เดี๋ยวดูก่อนนะครับพี่เจอต้นนี้สวยๆครับผมนิยามรักใบใหม่แจ่มออกมาเลยครับผมนี่เลยไม้ป้ายชมพูครับพี่พื้นเขียวเม็ดแดงไม้จำนวนน้อยจัดในตลาดชื่อว่านิยามรักนี่ใบใหม่ล่าสุดเป็นไงล่ะอย่างแจ่ม350 บาทครับพี่กระถาง 5.5 ต้นนี้สวยๆเลยนิยามรักมีแบ่งต้นนี้ครับผม นี่เลยผมก็ทำจำนวนได้น้อยนะพี่ต้องรอมีดใหม่เลยอีกนานเลยแหละอีกนานเลยนิยามรักทั้งหมดชุดนี้น่าจะเหลือแค่ ประมาณ2หรือ3ต้นในสวนนะพี่เนาะที่แบ่งออกไปแล้วก็หมดรุ่นแล้วก็อีกยาวเลยเพราะว่าต้นจอมแม่ก็ยังไม่ได้ให้หัวนะพี่เนาะต้นจอมแม่ก็ยังไม่ให้หัว ต้นนี้ครับผม องค์หญิงทอฝัน ปลูกรวมฟอร์มกอมีแพ็คคู่นะพี่มี2ต้นนะมี2ต้นในกระถางองค์หญิงทอฝันนี่เลยครับพี่ใหญ่ๆฟอร์มกอแพ็คคู่2ต้นในกระถาง150 บาทครับพี่สวยคุ้มๆอุ้มลง8หรือ10ได้เลยไซส์นี้ใหญ่ๆจ้า อุสามณีเริ่มกัดสีสวยมาแล้วครับพี่ฟอร์ม 5.5 ต้นนี้เอาไปเลี้ยงกัดสีกันต่อกัดแดงทั้งใบสวยมากนะครับผมต้นนี้อุสามณี120 บาทจ้ะ120กระถาง 5.5 นิ้ว ปราสาททองแผงครับพี่นี่อันนี้แผงเป็นพื้นใบเขียวป้ายแดงแล้วแต่ต้นนี้นี่คือแดงจริงแดงจังครับพี่แดงแน่แม่จ๋าใครชอบแดงๆต้นนี้ครับพี่นี่เลยผมเทียบกับ สีพื้นตู้ให้ดูด้วยจะได้เห็นความตัดเนาะนี่เลยจ้ะหลอดใหม่กลางแล้วปราสาททอง แผงนี่เขียวป้ายแดงครับผมสวยๆ300 บาทครับพี่ต้นนี้กระถาง 5.5 นิ้วนี่เลยจ้ะแดงจริงๆแดงจังๆต้นนี้ <laughs> โอ้โหเชื้อมาแรงครับพี่นี่เลยแดงสวยกับแม่อีกปราสาททองผ่าแผงนะครับผมต้นนี้สวยๆเลยเดี๋ยวผม แงบดูก่อนนะพี่แงบดูก่อนต้นไหนดีราศีมีนน้องต้นนี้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 อ่ะราศีมีนครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยนี่จ้ะใบใหม่ล่าสุดใบนี้ด่างดีๆราศีมีนครับพี่ นี่เลยแม่พันธุ์25,000ไม่สวยไม่จะว่าอย่างไงแล้วเนาะนี่เนาะกระถาง 5.5 นิ้วแบ่งต้นนี้200 บาทจ้ะพี่ราศีมีน บอนกาบตับราศี สวยๆเลยจ้าตอนนี้ใบใหม่ล่าสุดสวยแจ่มจึ้งมากนี่จ้ะ ราศีมีน มีหน้าแผงด้วยนะครับพี่อันนี้หน้าแผงเนาะเมื่อกี้เป็นหน้าดั้งเดิมแบบ original หน้าแผงผมขอ150พอครับพี่ราศีมีนอันนี้หน้าแผงนะ เขียวด่างขาวแล้วก็จะมีความแบบด่างชมพูอมออกเหลืองทองในตอนแบบว่าโตเต็มที่นะพี่นะโตเต็มวัยอันนี้หน้าแผงหน้าแผงราศีมีนแผง150ครับผม แล้วก็มี พรหมพิมานอันนี้ฟอร์มกอแพ็คคู่มี2ต้นมี2ต้นในกระถางครับพี่พรหมพิมาน2ต้นในกระถางผมขอ150 บาทครับพี่พรหมพิมาน2ต้นแพ็คคู่ฟอร์มกอครับพี่150 บาทจ้ะนี่เลยกระถาง 5.5 นิ้วปลูกรวมคู่ฟอร์มกอไว้เช่นกันแล้วก็มี9ทับครับพี่เฮ้ยมีหน่อเหรอ มีหน่อเหรอหน่อหรือปลูกคู่ไม่มั่นใจอันนี้เหมือนอ๋อน้องก้อยน่าจะปลูกคู่ครับพี่ คู่ไหมหรือว่าหน่อครับพี่ผมไม่มั่นใจต้นนี้แต่ว่าสวยอะได้ไป2ต้นเลยครับพี่9ทับนี่เลยหน้าขาว เหลืองทองและต้นนี้ใบใหม่หน้าแดงต้นใหญ่และต้นน้อยด้วยนี่เห็นไหมพี่ ผมไม่รู้นะว่าหน่อหรือปลูกคู่นะพี่9ทับกระถางนี้ ขอ250 บาทแล้วกันครับพี่250นี่เลยสำหรับคนที่ไม่แยกก็เอาไปปลูกรวมคู่ฟอร์มกอสวยๆนะพี่เอาไปลงแบบว่าไม่ต้องแยกไงเอาไปลงกระถางใหญ่แล้วก็ลงฟอร์มกอไปเลยเนาะ9ทับ ใหญ่250 บาทจ้ะต้นนี้ สวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครครับพี่ใบหอกดำแดงเดี๋ยวผมขอเลือกหาต้นนี้แล้วกันต้นนี้ครับพี่ขอแบบตัดๆเลยนะตัดเข้มๆเด่นๆต้นนี้ครับพี่นี่จะกิจอสูรใบหอกดำแดงสวยๆครับพี่250 บาทกระถาง 5.5 นิ้วสวยๆเลยจ้าพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดเป็นไง นี่ดำแดงอันนี้ใบรองใบรองดำแดงตัดกันเข้มๆกิจอสูรจ้า ต้นนี้ของแท้ของแท้ครับพี่รับชนมือกับเจ้าของไม้อาจารย์เสริมชื่อว่าหนุมานเผาโรงกาครับพี่หนุมานเผาโรงกาต้นนี้ไซส์นี้กระถาง8 นิ้วของแท้ครับพี่พื้นใบแดงแล้วก็จะมีความ กัดดำมันจะมีเขาเรียกว่าภาษาที่ว่าคุยในวงการบอนเขาบอกว่ามันจะเหมือนรอยไหม้ของเขม่าไฟพี่เหมือนที่หนุมานไปเผากรุงลงกาเนาะนี่เลยครับผมเจ้าดำๆครับพี่ดำๆเหมือนเขม่าไฟเหมือนเขม่าไฟนี่เลยผมไปดูใกล้ๆชัดๆแบบนี้นี่เห็นไหม แดงตัดดำเหมือนเขม่า ควันไฟนี่เลยกระดูกไร่ดำเข้มสวยครับพี่แดงตัดดำไปสวยหนุมานเผาลงกาแบ่งเลยครับพี่กระถาง8 นิ้วสวยๆกระถางใหญ่ต้นใหญ่ครับพี่นี่เลยเอาไปวางปึ้งตั้งปึ้งสวยเลยหนุมานเผาโรงกาหลอดใหม่เบลเลอร์เบลเลอร์ครับพี่450 บาทครับผมของแท้แน่นอนรับชนมือเจ้าของไม้อาจารย์เสริมหนุมานเผาโรงกาครับผม เทราปตีใหญ่หน้าสวยครับพี่กระถาง6 นิ้วอันนี้ไม้มีหัวแล้วพร้อมมีหน่อพร้อมมีหน่อเอาไปอุ้มลงกระถางใหญ่ได้นะพี่อันนี้อยู่ในกระถาง6 นิ้วเทราปตีใหญ่150 บาทจ้ะพี่นี่เลยหน้าชมพูตัดขาวด่างสวยๆนะครับผมเทราปตี ใหญ่เทราปตีใหญ่ใหญ่จริงๆครับพี่ต้นเดียวเต็มถาดเลยและมีกระถาง6 นิ้วต้นนี้มณีวาสนาครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตพุ่งๆมณีวาสนามี2สายพันธุ์นะพี่สายพันธุ์แคะเนาะแคะคือแคะติดขี้ดินเรียกกระถางเลยครับอันนี้สายพันธุ์โตสวยด่างนี่โตปกตินะครับผมแบ่งต้นนี้200 บาทครับพี่มณีวาสนาต้นที่1นะครับผมต้นที่1เนาะกระถาง6 นิ้วและต้นนี้มณีวาสนา ต้นที่2ครับผมต้นที่2 200 บาทเช่นกันกระถาง6 นิ้วจากกระถาง6 นิ้วมณีวาสนา สวยๆหน่อยครับพี่สายหวานป้ายเขียวต้นนี้สีมหาโพธิ์นะพี่ชมพูหวานๆป้ายเขียวสวยๆรอดใหม่ มาแล้วต้นนี้ขอ150 บาทครับพี่สีมหาโพธิ์ป้ายหน้าชมพู สวยหวานกันเลยทีเดียวเชียว คุณหญิงทองม้วนจ้ากัดสีสวยแล้วครับพี่ใบเริ่มม้วนต้วนสวยๆแบบนี้แล้วกระถาง 5.5 นิ้วคุณหญิงทองม้วน100 บาทครับต้นนี้เนาะแล้วก็มีปูหินใบกลมเริ่มกัดเม็ดสีมาแล้วแบบนี้แบบนี้สวยๆครับพี่จะกัดชมพูทั้งใบนะพี่กัดชมพูสวยเลยตอนโตอันนี้มี2ต้นในกระถางนะครับพี่อันนี้แพ็คคู่แพ็คคู่แพ็คคู่2ต้นในกระถางปูหิน 150 บาทครับพี่กระถาง 5.5 ปลูกรวมฟอร์มก่อแพ็คคู่ไว้สวยๆครับผมเทราปาตีเจออีกหนึ่งต้นเมื่อกี้ไม่ได้ออกมายี่ขึ้นต้นนู้นไปนะพี่เนาะอันนี้เทราปาตีต้นที่2ครับพี่150 บาทเทราปาตีใหญ่เทราปาตีใหญ่ใหญ่จริงๆนี่เลยครับพี่ต้นที่2 150 บาทนะพี่150 บาทพอต้นที่2ใหญ่ๆเบิ่มๆคือรือไปเลยและต้นนี้เพชรยอดปราสาทครับพี่บอนกาบนี่เลยกัดสีสวยมาแล้วแบบนี้เพชรยอดปราสาทกระถาง 5.5 นิ้วขอ120 บาทครับพี่120 บาทเพชรยอดปราสาทนี่เลยสีสวยสดใสสวยขยี้ใจ มาด้านนี้ เกสรครับพี่แบ่งต้นนี้ก่อนละกันเกสรภูมิลินสวยๆครับผมนี่เลยจ้ะกระดูกแดงเข้มปัดด่างเหลืองครับพี่นี่เลยป้ายเขียวสวยๆเกสรภูมิลินกระถาง 5.5 นิ้ว700 บาทจ้ะต้นนี้สวยๆเลยเกสร ภูมิลินและมีด้านนี้ครับผม ไม้ที่สวยที่สุดในตับ2499ครับผมผมจะเป็นคนที่ เก็บไม้ไม่ครบทุกตัวในตับนะพี่แต่จะเอาไม้ที่สวยที่สุดที่ตัวเองชอบแล้วกันเนาะตอนนี้ชื่อว่าตีใหญ่ครับผมตับ2499อันธพาลคลองเมืองตีใหญ่ไม่มีใครไม่รู้จักนะพี่เนาะนี่เลยโด่งดังมากๆหลอดมาแล้วต้นนี้ขอแบ่งต้นนี้ครับพี่350 บาทกระถาง 5.5 นิ้วต้นที่1ครับผมตีใหญ่นี่เลยใบใหม่ล่าสุดด่างสวยจ้าดไอ้ต้นหนึ่งครับผม ตีใหญ่ ตีใหญ่ตีใหญ่นี่เลยสวยๆเช่นกันครับพี่350 บาทต้นที่2สวยๆใบใหม่ล่าสุดหลอดใหม่มาแล้วไม่ต้องสืบครับพี่หน้าสวยขนาดนี้หลอดใหม่แจ่มแน่นอนตีใหญ่350 บาทต้นที่2จ้า ป้ายสวยใบตึงครับพี่ป้ายสวยใบตึงลูกของสยามนฤมิตต้นนี้เลยชื่อว่าบังเกิดเกล้าบังเกิดเกล้าสวยๆครับผมฟอร์มกระถาง 5.5 ล้นแล้วพี่อุ้มลง8ได้สบายสบายสวยๆต้นนี้ไซส์นี้ฟอร์มนี้ครับผมบังเกิดเกล้า350 บาทครับผมต้นนี้สวยจัดครับพี่นี่เลยป้ายสวยใบตึงๆครับพี่นี่เลยไม่มีหลุดแน่นอนมาขนาดนี้แล้วนะพี่เนาะอุ้มลง8เลยหรือถ้าไม่อยากอุ้มซ้ำหลายรอบอุ้มลง10ครับพี่สวยแน่แม่จ๋าต้นนี้ครับผมด้านในใบหอกดำแดงครับพี่เจออีกหนึ่งต้นกิจอสูรเนาะสวยสวยสะดุดตาจนต้องขึ้นอีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งต้นแล้วกันครับพี่250 บาทครับผมต้นที่2เนาะกิจอสูรครับพี่ใบหอกดำแดง250 บาทต้นที่2ครับพี่ต้นที่2 5.5 ล้นๆเช่นกันใบหอกกิจอสูรจ้ะต้นนี้ลูกไม้ผ่าครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าของทางสวนนี่พี่นี่เลยด่างสีสันสวยๆพื้นใบเขียวขี้ม้าแล้วครับพี่แล้วก็จะด่างสีแบบนี้แบบนี้ครับพี่ สวยๆนี่เลยลูกไม้ด่างนี่เอาออกมาออกรับแสงหน่อยนี่เลย250 บาทครับพี่ด้านข้างเนาะ ลูกไม้ ผ่าด่างของทางสวน250 บาทนี่เลยมีแข้งนะพี่ออกเป็นแนวตระกูลบอนกาบเนาะสวยๆนี่ใบใหม่ล่าสุดฮาร์ปครึ่งครับผม สวยๆจะฝากไว้ด้วยครับพี่ลูกไม้ของทางสวนเนาะ นี่เลย ลูกไม้ด่าง250 บาท มีสวยๆตรงนี้เทพพระสุธาอ่ะเจอ2ต้นเดี๋ยวขึ้นต้นนี้ก่อนแล้วกันครับพี่350 บาทต้นที่1เนาะเทพพระสุธาครับพี่สวยๆกระถาง 5.5 นิ้วนี่จ้ะต้นที่1ต้นที่1เทพพระสุธาเทพพระสุธาต้นที่2ครับผม350 บาทต้นที่2โอ้ต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วต้นนี้หลอดใหม่มาโอเคเลยครับพี่350 บาท ต้นที่2จ้ะเทพพระสุธาครับผมสวยๆเลยมีลูกไม้เมล็ดใบกลมแบ่งครับพี่อ๋อต้นนี้ ใบใหม่กลางแล้วนี่วันนั้นยังเป็นหลอดอยู่นะตอนนั้นเป็นหลอดอยู่ต้นนี้เลยกระถาง8 นิ้วครับผม ลูกไม้ใบกลม ลูกไม้ด่างใบกลมด่างปะครับเป็นไม้เมล็ดนะพี่เป็นไม้เพาะเมล็ดเนาะนี่เลยจ้ะด้านข้างกระถาง8 นิ้ว สวยๆ500 บาทครับพี่ต้นนี้สวยๆเลยขายแบบว่าสายหวานนะพี่ใบกลมเนาะละมุนละมุนนี่เลยจ้ะ ต้นนี้เลยลูกไม้ เพาะเมล็ดนะผมอารมณ์แบบว่าเชิงขายสิทธิ์นะพี่เนาะนี่เลยเอาไปตั้งชื่ออะไรได้ก็ว่ากันไปนะครับผม500 บาทกระถาง8 นิ้วลูกไม้เมล็ดสวยๆครับ ไซส์ใหญ่ด่างเหลืองทองต้นนี้หน้าสวยเลยครับพี่มีต้นเดียวด้วยที่สำคัญมีต้นเดียวด้วยชื่อว่าเพชรอุดมทรัพย์นะครับพี่รูปงามนามไพเราะนะพี่ชื่อเป็นสิริมงคลยิ่งนักชื่อว่าเพชรอุดมทรัพย์นะครับผมนี่เลยผมยกให้ดูไซส์นี้ฟอร์มนี้ใบใหม่ล่าสุดใบนี้นะพี่เนาะด่างออกเหลืองทองด้านข้างจะพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตเพชรอุดมทรัพย์ต้นนี้ขอ250 บาทครับพี่250 บาท เหลือต้นเดียวแล้วแหละมีต้นเดียวรุ่นใหม่ก็ไม่ได้ผ่าแล้วเพชรอุดมทรัพย์ครับพี่หมดรุ่นอันนี้น่าจะเป็นรุ่นที่หลงเหลือแต่ผมขายอยู่รุ่นนู้นนะพี่ต้นนี้เนาะ สวยๆจากเพชรอุดมทรัพย์250 บาทเหลือต้นเดียวเหลือต้นเดียวนะครับผมรัตนรุ่งเรืองจ้ะสวยๆ 5.5 นิ้วล้นๆไซส์ใหญ่ต้นโตครับพี่150 บาทจ้ะ รัตน รุ่งเรืองรัตนรุ่งเรือง150 บาท หนุมานประสานกายป้ายสวยป้ายลึกกระถาง 5.5 ครับพี่150 บาทเช่นกันจ้า ทางช้างเผือกบอนกาบด่างด่างสวยๆครับพี่120 บาท120ทางช้างเผือกจ้ะ เจ้าสาวต้นใหญ่เลยครับพี่อันนี้เป็นหน้าที่แบบว่า ตัดกันแจ่มมากครับพี่ เขียวป้ายชมพูตัดกันแจ่มๆเจ้าสาวครับพี่นี่เลยมันจะมีเขาจะมีอีกหน้าหนึ่งนะจะเป็นหน้าชมพูตัดชมพูนะผมว่าอันนั้นคือ มันยังไม่ตัดไม่ชัดไม่เข้มไม่สวยนะผมว่านะอันนี้สวยเอเม เพราะว่าเป็นเขียวตัดชมพูต้นนี้ไซส์ใหญ่ต้นโตเลยขอ250ครับพี่250 บาทไม้ไซส์ใหญ่เจ้าสาวใหญ่ๆเจ้าบ่าวไม่มีครับพี่เจ้าบ่าวไปหาเอาผมมีเจ้าสาวให้แล้ว <laughs> เจ้าสาวสวยด้วยเซ่ต้นนี้ครับพี่กระถาง 5.5 นิ้วเด้อนี่เลยไซส์ใหญ่ต้นโตอุ้มลงกระถาง10ได้เลยจ้ะ ทับทิมทองสวยๆครับผมต้นนี้สวยอีกแล้วหลอดใหม่นี่เลยกลางมาแล้วนิดนึงด่างครับพี่100 บาทจ้ะ ทับทิมทอง100 เดียวครับผม100 บาท แล้วก็มี ด่างปลาคาร์ฟต้นนี้ครับพี่สวยไหมสวยไหมหน้านี่คือโหดจัดเลย หน้าโหดจัดอันนี้สายโหดเลยนี่ดุดันเลยครับพี่เจ้าปอแก้วเจ้าปอแก้ว อันนี้ใหญ่นะพี่กระถาง 5.5 แต่นี่คือต้นใหญ่มากครับพี่เจ้าปอแก้ว ขอ 200 บาทแล้วกันนะพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่เลยนี่ใบล่าสุดใบนี้เลย ใบล่าสุดครับพี่นี่เลย ด่างปลาคาร์ฟสวยจัดเลยดูดูต้นนี้ 200 บาท เจ้าปอแก้วใหญ่ครับผม แล้วก็มี ต้นนี้นี่เลยด่างชมพูใบใหม่เปิดหน้าทองฮาร์ฟครึ่งครับพี่ ชื่อว่าเดตินี่ครับผมนี่เลยเป็นไม้ที่ทรงใบออกป้อมๆอันนี้ไม่เชิงกลมไม่ออกป้อม ใช้คำว่าป้อมๆแล้วกัน แล้วก็จะเป็นใบแข็งก้านแข็งครับพี่เลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยไม้ต้นนี้เดตินี่ด่างชมพู ใบใหม่เปิดหน้าเหลืองทองฮาร์ฟครึ่ง ตรงเป๊ะเหมือนใครเอาไม้บรรทัดมาวัดไว้ต้นนี้ต้องขอ 300 บาทครับพี่ไซส์ใหญ่นะนี่เลยด้านข้าง อุ้มลง 8 หรือ 10 ได้เลยครับพี่ 300 บาทเดตินี่ครับพี่ไม้ใบแข็งก้านแข็ง เลี้ยงนอกตู้ได้สบายสบายจ้ะต้นนี้สวยๆเลย อ่ะดารากันหน่อยครับพี่ ดาราจักรวาลครับผมต้นนี้ชื่อแบบคือยิ่งใหญ่มากแล้วหน้าสวยสมชื่อด้วย ต้นนี้จ้ะ ดาราจักรวาลสวยๆครับผม200 บาทกระถาง 5.5 นิ้วครับพี่นี่เลยไป200 พอสวยๆต้นนี้ ดาราจักรวาล ด่างสวยแจ่มจึ้งสวยสมชื่อครับผมพญาดำรง ราชานุภาพ 100 บาทครับพี่ต้นนี้กระถาง 5.5 เช่นกันจ้ะ พระยาดำรงราชา นุภาพสนใจต้นไหนกิ้งกลางครับพี่เบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อ0649310997 คลิปนี้ EP นี้ประมาณนี้จาก234บารมีบอนฝากไว้เด้อพี่บอนสีสวยๆเนาะเจอกันคลิปหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ